หนาวมากทุกคน พามาเดินในสวน นี่ไง สวน Victoria Park เขาจะมีสเก็ตอยู่ตรงนั้นนะ คน เราก็เดินดูเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวของเขานะ อ่าลานหิมะตรงนั้นนะเล่นฟรีนะทุกคน เล่นฟรี ถ้าใครไม่มีรองเท้าก็เช่าได้ในราคาแค่ แปด ดอลลาร์แคนาดา คูณยี่สิบสองจุดกว่าไป ไปดูบรรยากาศเขาเล่นกันนะ สนุกสนานไหม นี่ไฟ นี่สวน นี่ที่เขาเล่นกันนะจ๊ะ อันนี้ที่ซื้อ นี่ด้านข้างก็มีห้องน้ำสะดวกสบายนะ